สวัสดีค่ะ ครูพอลลี่มาแล้วค่ะ ลมแรงมาก ฝนทำท่าจะตก ท้าทายสายลมแสงสายฝน มาค่ะมามาเบิกบานกันก่อนจ้า ของคน ค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ยังคงก้าวไป ข้ามไล่ที่คืนที่ล้น ทาง สวัสดีค่ะ อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน ความคิด ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ มหาเศรษฐีทุกคน ภาพชัดเสียงชัดนะคะ ตอนนี้ครูพอลลี่กำลังท้าทายกับสายฝนอยู่นะคะฝนทำท่าจะมาแต่ครูพอลลี่สั่งว่า อย่าเพิ่งตกนะจ๊ะพ่อจ๋า เดี๋ยวส่งงานจักรวาลก่อน ตรงนี้ คงมีรักแท้ แสงลำไร ที่ลง ทาง เส้นทางนี้ มีแสงลำไรจะไปให้สุด แสงสุดท้าย สวัสดีพี่ครูอ้อยร้อยล้านค่ะ สวัสดีพี่ครูอ้อยคนสวย มาเบิกบานกันก่อนนะจ๊ะมหาเศรษฐีทุกคนค่ะ
มาสปืนสปากันหน่อยเร็ว
<laughs> มาที่เพลงแม่ครูสิตา อ่าเมื่อตะกี้ ไปที่สปื๊ดสปาร์ตใช่ไหมเมื่อตะกี้
มาสปืนสปากันหน่อยแล้ว
โอเค <laughs> มือไปโดนที่สปื๊ดสปาร์ตสงสัยจักรวาลบอกว่าเอาเพลงนี้นะคะ โอเคเพลงนี้ก็ได้ค่ะ เพลงไหนก็ได้หมดนะคะได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ <laughs> ตอนนี้บอกได้เลยว่าสดชื่นมากนะคะ บรรยากาศลมเย็นๆ ผู้ชาติอาจ ให้มันสปืดสปาดกันหน่อย วันเวลามันไม่คอยเสียงมหาเศรษฐีชัดๆรับรับรับค่ะกรี๊ด สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  จืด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  จืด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  ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา เบิกบานก่อนนะจ๊ะ พิชิตความฝัน มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน เป็นของวันทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจ ปล่อยใจให้สปือสปา ดกันสิเรา ฟังได้ฟังหรือฟังไม่ได้ก็ฟังนะคะ <laughs> เสียงไม่ให้แต่ใจรักนะจ๊ะ <laughs> จืดจืด จืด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  จืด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  เดี๋ยวเวลาเฮลกันแล้วสิเรา มาเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝัน มาสิคะลุกขึ้นมาเร็วพัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปาด จืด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  จืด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  กันแล้วสิเรา พิชิตความฝัน สวัสดีมหาเศรษฐีทุกคนจ้า เบิกบานก่อนนะจ๊ะปรับคลื่นจูนคลื่นกันก่อนนะคะทุกคน ใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปา จืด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  จบแล้วโอเคโอเค มาค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเคล็ดลับสมองเงินล้านวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะทุกคนจ๋า สร้างสวรรค์ในหัวใจ สวัสดีแม่ปูเปรี้ยวค่ะ โอเค เราก็ไปกันแบบสปื๊ดสปาร์ตเลยนะคะทุกคนค่ะ ไปกันแบบสปื๊ดสปาร์ตไปเลย มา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  ผู้ใดอยากจะหู้นะคะ วันนี้นะคะครูพลิจะไปลาวด้วยนะคะปนไทยด้วยนะคะทุกคนจ๋าวันนี้บอกได้เลยว่าเคล็ดลับโคตรเด็ดมากๆตื่นเต้นเข้าไปทุกวันและและเข้มข้นเข้าไปทุกวันเนาะสำหรับ โปรแกรมพิเศษยี่สิบเก้าวันนี้นะคะสร้างผลลัพธ์เศรษฐีให้ตัวเองกับครูสิตาไปกับครูเพอรี่นะคะทุกคนค่ะวันนี้ครูเพอรี่ก็มาอีกเช่นเคยนะจ๊ะมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะกับส่งการบ้านวันนี้ Day ยี่สิบห้าแล้วกับเคล็ดลับสมองเงินล้าน ใครคนไหนที่คุณอยากจะมีสมองเงินล้านคุณอยากจะเสกสร้างชีวิตให้อยู่ในกำมือของคุณคุณอยากจะเสกได้สร้างได้นะคะคุณเข้ามาฟังได้เลยนะคะทุกคนค่ะโอเคเนาะบุญเสมอถึงเจอกันนะคะทุกคนค่ะบอกได้เลยว่าบุญเสมอถึงเจอกันใครที่ขึ้นตรงกันคุณก็ได้เข้ามาฟังแบบง่ายๆสบายๆและสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนค่ะโอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ อินเทอร์เน็ตหมุนติ้วๆเลยคงเป็นเพราะว่า เหมือนฝนจะตกแน่ๆเลย โอเคนะคะวันนี้ครูพอลี่จะเริ่มกันเลยนะคะทุกคนค่ะดูท่าทางเหมือนฝนจะตกมากๆเลยเนาะดังนั้น เราจะไปยาวๆกันเลยเนาะ นะคะทุกคนค่ะใครคนไหนที่คุณอยากจะมีสมองเงินล้านเนาะวันนี้มากับเคล็ดลับเนาะ สร้างตัวตนยังไง มาแกะเกิดเคล็ดลับนะคะสร้างเงินบนโลกออนไลน์ง่ายๆด้วยการใช้เทคนิคนี้ไปเลยนะคะทุกคนจ๋าเทคนิคอะไรเนาะแน่นอนที่สุดละว่าตอนนี้เราจะต้องยอมรับนะคะ แน่นอนที่สุดว่าตอนนี้เราจะต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วมันไม่ใช่เหมือนแบบว่าสมัยเก่ามันบ่ มันบ่ได้คือสมัยเก่านะคะทุกคนจ๋ามันบ่ได้คือสมัยเก่าสมัยที่ครูเพอรีแบบว่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ สมัยเก่าที่เป็นเด็กน้อยอยู่ก็ก็คือว่า ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาจะออกเสียงแบบนี้นะคะทุกคนจ๋า ดังนั้นบางคนจะคิดว่าทำไมครูเพอรี่พูดไม่เพราะเลยพูดไม่สุภาพเลยนะคะภาษาอีสานนะคะทุกคนจ๋า ควายเขาก็จะเรียกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงควายนะคะ โอเคนะคะภาพชัดเสียงชัดเนาะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ แน่นอนว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป สิ่งที่คุณนั้น ถ้าคุณนั้นอยากจะไปให้ทันโลก ถ้าคุณแบบว่าแน่นอนที่สุดว่าตอนนี้ทุกคนหันไปทางไหนก็คือแต่ละคนก็คือจับโทรศัพท์มือถือหมดเลยเนาะยุคสมัยมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว มันไม่ใช่สมัยที่ว่าตอนเช้ามาเราตื่นมาตอนเช้า อีพ่ออีแม่ก็จะให้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายถูกต้องไหมคะ หรือว่าใครคนไหนที่เป็นคนรวยหน่อยก็คือจะจะแบบว่ามีบ้านหลังใหญ่ มีควายเยอะ มีวัวเยอะ มีควายมีที่ที่ไร่ที่นาเยอะ นั่นก็คือคนรวยเนาะสำหรับคนบ้านนอกสำหรับคนต่างจังหวัดเนาะแต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้คือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วเด้อพี่น้อง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ละคนก็จับโทรศัพท์มือถือ แต่ละคนก็แบบว่าถ้าว่าเอาแน่นอนที่สุดข้อที่หนึ่งก็คือเทรนด์ของโลกนะคะเทรนด์ของโลกมื้อนี้คุณหันมาเบิ่งว่าเทรนด์ของโลกมันเป็นตอนใดแล้ว มันบ่แม่นสมัยเก่าที่เฮาแบบว่า ถ้าคนยุคหกสิบยุคแปดสิบ <laughs> ถ้าคนที่ยุคยุคยุคอย่างครูเพอรี่เนาะ ถ้าสมัยเป็นเด็กก็คือคนที่ร่ำรวยก็คือเขาจะมีบ้านเยอะ มีบ้านเยอะ มีวัวเยอะ มีควายเยอะ มีหมูเยอะ มีที่นาเยอะเป็นร้อยร้อยไร่เป็นสิบยี่สิบสามสิบไร่นั่นก็คือคนรวยเนาะ ดังนั้นคือสมัยก่อนน่ะ โทรศัพท์มือถือก็ไม่ค่อยจะมีหรอกค่ะทุกคน สมัยก่อนก็คือจะต้องใช้การเขียนจดหมงจดหมายหากันถูกต้องไหมคะ แต่สมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ดังนั้นคุณอยากที่จะสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องพาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ และรู้จักเทรนด์ของโลกนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า และต่อมาเนาะจะทำยังไงเมื่อคุณนั้นแบบว่า คุณก็อยากจะเข้ามาทำออนไลน์กับเขาเหมือนกันนะ แต่คุณยังแบบว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นตรงไหนอะไรยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณนั้นเชื่อไปเลยนะคะ ทุกคน ให้คุณนั้นเชื่อไปเลยว่าออนไลน์เหรอ เออ ก็เห็นเขาเอาของมาขายกันในออนไลน์เยอะแยะมากมายเลย คนอื่นทำได้ ฉันก็น่าจะทำได้เหมือนกัน ให้คุณเชื่อแบบสุดจิตสุดใจไปเลยว่าคุณสามารถที่จะรวยได้ในธุรกิจออนไลน์อันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และต่อมาเนาะ ต่อมาก็คือให้คุณหาวิธีการ หาวิธีการและบอกได้แน่นอนเลยนะคะ ทุกคนค่ะว่า มันมีเยอะแยะมากมายเลยวิธีการที่คุณจะสำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะเล่น Facebook เล่น YouTube เล่นโซเชียลตัวไหนโซเชียลอันไหน ไอ จี หรือว่า ไลน์ หรือว่า Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นถนัดนะคะ คุณนั้นถนัดคุณก็สามารถที่จะเอาตัวเองไปลงตรงนั้นได้เลย เอาตัวเองไปลง เอาตัวเองออกสู่สาธารณะตรงนั้นเลย เรียนรู้และวิธีมีวิธีการและเรียนรู้และลงมือทำนะคะ ทำสิ่งที่คุณชอบยังไงมันก็สำเร็จแน่นอนนะคะ และคุณไปหาวิธีการมาเลยว่าคุณชอบแบบไหน คุณชอบแบบว่าออกมาไลฟ์สดสร้างตัวตน หรือว่าทำเป็นไลฟ์สด หรือว่าทำเป็นวิดีโออะไรอย่างนี้นะคะ ใช้หลักการนะคะ ทุกคนค่ะครูจะบอกนิดนึงนะคะ หลักการที่คุณจะสำเร็จบนโลกออนไลน์เนาะเมื่อก่อนครูเพอรี่ก็เป็นคนนี้เหมือนกัน แต่ว่าพอเราได้มาเรียนรู้กับแม่ครูสิตาบอกได้เลยว่ามันโคตรเข้มข้นมากจริงทุกคน คือแม่ครูสิตาคือเขาเป็นผู้ให้ที่โคตรยอดเยี่ยมอ่ะเขาให้สุดจิตสุดใจจริงๆนะครูดูไลฟ์เมื่อคืนแล้วครูแบบว่า สุดยอดมากๆอ่ะผู้หญิงคนนี้คือให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ไลฟ์ฟรีให้โปรแกรมฟรีๆให้คอร์สฟรีๆแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่ว่าคุณคนนั้นอ่ะคุณจะเป็นคนที่แบบว่าศึกษาแล้วคุณจะยอมรับเอาคุณจะยอมเปิดใจเปิดหัวใจให้คุณนั้นไปเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จหรือเปล่านะคะบอกได้เลยครูเพอรี่โคตรแบบว่าตื่นรู้มากๆคือผู้หญิงคนนี้บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มาจากรากหญ้าแล้วมาสำเร็จด้วยโลกที่ออนไลน์ใน Facebook ด้วยกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนาะดังนั้นคือเขาโคตรที่จะแบบจิตตั้งต้นของเขาอะ เป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมมากๆอยากที่จะเห็นคนที่สำเร็จเนาะ และอันดับที่สำคัญที่สุดนะคะอันดับที่สำคัญที่สุดที่คุณจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แน่นอนว่าเมื่อคุณรู้แล้วว่าในสื่อโซเชียลมันมีอะไรบ้างเนาะมันมี Facebook มันมี YouTube มันมี Instagram มันมี ไลน์ เนาะแล้วก็มันมีอะไรอีก TikTok นะคะ คุณก็สามารถที่จะไปเล่นในนั้นได้เลยและจิตตั้งต้นที่คุณควรจะมีก็คือจิตตั้งต้นด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์หัวใจที่อยากจะให้จริงๆนะไม่ใช่หัวใจที่อยากจะได้อยากจะมาสร้างตัวตนเพื่อที่ว่าฉันจะขายได้ขายได้ขายได้อย่างเดียวไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนจ๋าจิตตั้งต้นของคุณนั้นจะต้องเป็นจิตของผู้ให้ก่อนเพราะว่าผู้ให้ยังไงก็ได้รับแน่นอนเนาะ และวางจิตตั้งต้นของคุณใหม่ นะคะวางจิตตั้งต้นของคุณใหม่ไม่ใช่ว่าบางที TikTok เราจะคิดว่า เราจะคิดแค่ว่า TikTok นั้นเป็นที่แบบว่าเอาไปผ่อนคลายไปแบบสนุกสนานนะไปให้ความบันเทิงให้ความสนุกสนานครูบอกได้เลยนะคะทุกที่ทุกสื่อทุกสื่อโซเชียลเนาะ ทุกที่คือเป็นเราสามารถที่จะเป็นผู้ให้ได้ทั้งหมดเลยเพราะทุกที่จะมีคนมีคนที่มีคุณภาพอยู่ในนั้นล้วนๆ จะมีแต่คนคุณภาพอยู่ในนั้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าคุณถนัดในด้านไหนเนาะคุณถนัดทำวิดีโอสั้นคุณถนัดทำไลฟ์สดคุณถนัดทำเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราไปศึกษาหาความรู้ไปลงมือทำและไปเรียนรู้มานะคะจากเหล่าคนสำเร็จเนาะดังนั้นคือเมื่อคุณรู้แล้วคุณก็ลงมือทำได้เลยคุณถนัดแบบไหนคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนได้เลยจะว่าใน Facebook หรือว่าในสื่อ YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะสร้างได้หมดเลยนะคะทุกคนจ๋า ข้อต่อมานะคะก็คือครูพูดไปแล้วเนาะก็คือใช้หลักการของความจริงใจนะคะทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะแบบว่า และแน่นอนที่สุดว่าไม่ว่าคุณนั้นนะจะและออกมานะคะออกมาสร้างตัวตนออกมาสร้างตัวตัวตนในแบบที่คุณถนัด คุณจะถนัดแบบว่าเออโอเคนะคุณจะเป็นครูเป็นหมอหรือว่าเป็นคนที่ให้ความรู้หรืออะไรพวกนี้คุณก็สามารถที่จะเอาตัวเองอะออกมาในสื่อได้ใน Facebook ได้คุณก็สามารถที่จะมา บอกว่าเออสอนการทำอาหารนะสอนเรียนเอ่อทำธุรกิจโน่นนั่นนี่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาในสื่อโซเชียลได้เลยซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆเพราะแน่นอนที่สุดในโควิดตอนนี้ก็คือหลายๆที่เขาก็ปิดทำการไปเนาะหลายๆที่เขาก็ยกเลิกการทำการไปหลายๆที่เขาก็แบบว่าปิดกิจการโน่นนั่นนี่ดังนั้นสื่อที่คุณจะสามารถที่จะเอาตัวเองยังคง และบอกได้เลยนะคะทุกคนค่ะ คือในสื่อออนไลน์เนาะ สื่ออื่นๆที่มันซบเซาไปเยอะแยะมากมายเลยอะแต่สื่อออนไลน์โคตรแบบว่ายังไงก็ขายได้อยู่แล้วนะทุกคนเพียงแค่คุณนั้นจะต้องเอาตัวเองออกมาว่าตัวคุณนั้นเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเนาะใครคือคุณและคุณคือใครคุณเอาตัวเองออกมาให้สื่อเขาได้เห็นให้คนให้คนที่เขาอยากที่จะเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคุณเขารู้ว่าไม่ใช่ว่าคุณเอาแต่โพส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 ขายอย่างเดียวโพสขายอย่างเดียวแต่ว่าไม่เคยเอาตัวตนของคุณออกมาเลยจะเอาตัวตนออกมาหรือทำวิดีโอหรือทำไลฟ์สดหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่ที่มันเป็นข้อความสั้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่โพสอย่างเดียวเพราะว่าคนที่เขาอยากที่จะเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนเราเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า คนคนนี้ ชื่อนู้นชื่อนั้นชื่อเนี้ยไอคนเนี้ยไอรูปหมารูปแมวพวกเนี้ยคือแบบว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะมันคู่ควรที่จะแบบว่าฉัน คู่ควรที่ฉันนั้นจะแบบว่าเสียเงินซื้อของกับเธอหรือเปล่ามันมันคู่ควรบอที่แบบว่า ฉันจะซื้อของกับคนเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าคนเนี่ยมันเป็นแบบรูปหมารูปแมวหรือว่ารูปอ่าตุ๊กตารูปการ์ตูนหรือว่ารูปภูเขารูปอ่าน้ำตกอีหยังอย่างสี่นะคะดังนั้นคือถ้าคุณอยากที่จะ รวยให้ให้ได้ในออนไลน์จริงๆคุณอยากจะสำเร็จในออนไลน์จริงๆคุณก็จะต้องกล้าที่จะเอาตัวเองออกมาสื่อหน้าจอนะคะหน้าจอ Facebook นะคุณไม่ต้องกลัวค่ะว่า Facebook มัน Facebook หรือว่าเอ่อกล้องมันจะกัดคุณเนาะมันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนนะคะดังนั้นคือเนาะเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับ สำหรับคือกิจการทั่วไปกิจการออฟไลน์ที่มันไม่ได้ผลแต่คนส่วนใหญ่ที่พอเขาเอาตัวเองออกมามาทำอาหารหน้ากล้องมาทำอาหารออกไลฟ์สดหรือว่ามาทำธุรกิจหรือว่ามาสอนเอ่อ สอนพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณนั้นอยากจะสอนอยากจะเอาตัวเองออกมาเนาะเอามาออกหน้ากล้องแล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็ทำคือมันง่ายมากๆค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีหน้าร้านอยู่ที่เดียวถูกต้องไหมคะถ้าเรามีหน้าร้านอยู่ที่เดียวคนเห็นมันไม่ได้มันไม่ได้เยอะไงแต่ว่าถ้าเรามีหน้าร้านอยู่ใน Facebook อะ ผู้คนทุกคนแบบว่า คนทั่วโลกมันมองเยอะแยะมากมายเลยที่สิเขามาเห็นคุณว่าคุณขายอย่างอยู่เนาะและคนของเรามันมีอยู่แล้วนะคะคนของเรามันมีอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะเกื้อกูลและสนับสนุนคุณมันมีทุกทิศทุกทางค่ะทุกคนเพราะว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากๆทุกคนไม่ใช่แค่เมืองไทยที่เขาเล่น Facebook เนาะทุกคนไม่ใช่แค่เมืองไทยที่เขาเล่น TikTok เล่น Instagram เล่น YouTube เล่น ไอ จี หรืออะไรก็แล้วแต่อันไหนที่เราถนัดเราก็เอาออกมาเลยเอามาโชว์เลยว่าเอออันนี้นะคือฉันนะ คือฉันคนนี้นะชื่ออย่างนี้นะชื่อนี้นะฉันมาขายตัวนี้อยู่นะฉันขายของอันนี้อยู่นะใครที่เป็นคนของฉัน ใครที่แบบว่าเออรักในการเป็นตัวตนของคุณเขาก็จะพร้อมที่จะมาสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะคะดังนั้นคือสื่อโซเชียลเนี่ยคุณใช้ให้เป็นประโยชน์ไปเลยนะคะ Facebook เนาะถนัดอะไรก็เอาตัวเองออกมาทางนั้นถนัด YouTube ถนัดเอ่อ ไอ จี คุณก็เอาตัวเองออกมาทางนั้นมันจะเป็นอะไรที่โคตรง่ายสบายๆมากๆเลยนะคะทุกคนจ๋าเนาะ และต่อมานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิ่งที่จะสำเร็จได้นะคะทุกคนค่ะครูบอกได้เลยนะ สิ่งที่คุณจะสำเร็จได้มีอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คุณจะต้องมีคำศัพท์ที่อยู่ในหัวของคุณคือเป็นคำศัพท์ที่กำกับจิตคุณเป็นคำศัพท์ที่ประจำตัวคุณเนาะเพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดถ้าเราออกมาแล้วถ้าเราออกมาแล้วเราไม่รู้เลยเราออกมาแค่ว่าเลื่อนลอยเราออกมาเลื่อนลอยเราไม่รู้ว่าตัวตนของเรามันคืออะไรเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราออกมานั้นเราอยากที่จะสำเร็จในโลกออนไลน์เราอยากที่จะ คว้าเงินแสนเงินล้านในโลกออนไลน์แต่เราไม่มีโปรแกรมที่จะโปรแกรมตัวเองเลยว่าเรานั้นคืออะไรตัวเรานั้นออกมาเพื่ออะไรถ้าเราออกมาแบบเลื่อนลอยโดยที่ไม่มีหลักการเราไม่มีจุดยืนมันก็ยากที่เราจะสำเร็จได้นะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือคุณมีจุดยืนคุณมีคำศัพท์ในหัวของตัวคุณ คุณบอกกับตัวเองไปเลยว่าฉันนี่แหละคือซุปตาออนไลน์ฉันนี่แหละเป็นคนที่มีเสน่ห์เมื่อออกกล้องหรือฉันนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าเมื่อไลฟ์สดทีไรมีแต่คนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนฉันฉันออกหน้ากล้องทีไรเงินไหลเข้าทุกทิศทุกทางฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่ว่าฉันจะขายอะไรไม่ว่าฉันจะโพสต์ขายอะไรฉันคือฉันยังกับดาราซุปตาออนไลน์ฉันยังกับซูเปอร์โมเดลฉันจะขายของอะไรฉันก็ยังแบบว่า มีแต่คนที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนฉันยังกับฉันนั้นเป็นดาราคุณจะต้องมีคำศัพท์ในหัวของคุณนะคะว่าคุณนั้น คืออะไรว่าตัวคุณนั้นสิ่งที่มันแทนตัวคุณนั้นมันคืออะไรนะคะสิ่งนี้มันสำคัญมากๆเพราะว่ามันจะเป็นการที่จะกำกับจิตของเรากำกับตัวเราว่าเราเป็นคนแบบไหนเราออกมาเพื่ออะไรเราออกมาเพื่อช่วยเหลือคนและสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการที่เราสร้างตัวตนเพื่อช่วยเหลือคนเนาะไม่ใช่แค่ว่าแล้วเวลาที่เราโพสต์ขายนะคะก็ไม่ใช่ว่าขายแบบว่าเหมือนแบบว่าจะยัดเยียดให้นะคะแต่เราวิธีการขายของเรานั้นเราจะขายแบบว่าอ๋อแน่นอนที่สุดอะของฉันมันขายดีอยู่แล้วมีแต่ผู้คนแย่งกันซื้อแย่งกันแบบว่าแย่งกันสนับสนุนแย่งกันโอนเงินแย่งกันจ่ายเงินให้ฉันดังนั้นนะคะคุณจะต้องมีคำศัพท์พวกนี้อยู่ในหัวคำศัพท์ที่มันแน่นอนที่สุดคำศัพท์ที่มันโอเคคำศัพท์ที่มันแบบส่งเสริมให้ตัวคุณนั้นเจริญรุ่งเรืองส่งเสริมสวัสดีโค้ชดมค่ะ คุณจะต้องมีคำศัพท์พวกนี้เพื่อส่งเสริมให้คุณนั้นยืนหยัดอยู่ได้และไปต่อในในทางที่คุณนั้นจะสำเร็จได้นะคะ สวัสดีค่ะโอ้โหโปรไฟล์ใหม่สวยเลยนะคะและแน่นอนที่สุดอีกหนึ่งข้อนะคะ โค้ชดมโค้ชดมขึ้นมาก็ครูก็นึกขึ้นได้พอดีเลยนะคะโปรไฟล์เนาะพูดไปแล้วนะคะโปรไฟล์คุณจะต้องสวยดูดีโปรไฟล์ของคุณจะต้องชัดเจนไม่ใช่ว่าโปรไฟล์หมาโปรไฟล์แมวโปรไฟล์ตุ๊กตาตุ๊กตุนเนาะ ดังนั้นนะคะทุกคนค่ะโปรไฟล์เราจะต้องเอาออกมาชัดเจนว่าตัวเราคือใครอะไรยังไงด้วยเนาะครูเพอรี่พูดไปแล้วนะคะดังนั้นแน่นอนสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือคุณออกมาทำงานของคุณด้วยใจรักและทำด้วยความสุขไม่ใช่ทำด้วยแบบว่าจิตใจแบบว่ากังวลว่ากูจะกูออกมาเพราะกูจะขายแล้วกูจะขายได้ไหมโน่นนั่นนี่ no นะคะทุกคนจ๋าจิตใจของคุณนั้นคุณมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนว่าคุณนั้นขายได้ฉันขายดีมากๆสินค้าของฉันแบบ ขายหมดเป็น pre ฉันนะ pre-order ตลอดเวลาเลย ของยังมาไม่ถึงเลยสินค้าหมดในพริบตาเนาะสินค้าเกลี้ยงสต็อกในพริบตาทุกคนต่างโอนเงินมาให้ฉัน ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนฉัน เพราะฉันคือซุปตาออนไลน์ เพราะฉันคือคนที่ ใครๆก็ล้วนแต่เมตตาและให้ความนิยมเกื้อกูลสนับสนุน ให้ความรักใคร่เกื้อกูลสนับสนุนฉันทุกทิศทุกทางนะคะ คุณจะต้องมีคำพวกนี้กำกับเอาไว้นะจ๊ะทุกคนค่ะและแน่นอนที่สุดว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยใจแห่งความสุขและดำเนินไปด้วยด้วยความสุขทุกสรรพสิ่งและรักตัวเอง รักตัวคุณและพร้อมที่จะแบบว่ามีใจที่จะอยากออกมาเพื่อให้โลกจริง ๆ มีใจที่จะอยากช่วยเหลือผู้คนจริง ๆ เพราะสินค้าของเราคือสินค้าที่สร้างคุณค่าให้กับผู้คน ไม่ใช่สินค้าที่แบบว่าเออขายขายขายไปเหอะขายเพื่อเอาเงินอย่างเดียวเนาะแต่บอกได้เลยใครที่เข้ามาใน TSW นะจ๊ะหรือใครที่คุณได้ลองใช้สินค้าของ TSW คุณคนนั้นจะติดอกติดใจอย่างครูเพอร์รี่เองเนาะและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสิ่งสินค้าของ TSW นั้นคือดีมากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูเพอร์รี่ใช้ครูเพอร์รี่ ครูเพอร์รี่ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเมทอกหรือว่าน้ำหอมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมงคลทั้งสิ้น และกระเป๋าเนาะวันนี้ครูเพอร์รี่ก็ได้ออเดอร์กระเป๋าด้วยนะทุกคน บอกได้เลยว่า เพราะอะไรที่เรานั้นได้ออเดอร์แบบง่ายๆ สบายๆ เพราะเราโปรแกรมจิตของเราเองให้มันง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนที่ขายดี ฉันคือนักขายมือทองเนาะดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาจากคำพูดของเราอยู่แล้วนะคะ ในกฎแรงดูดเนาะคำพูดความคิดความรู้สึกและการกระทำของเรา มันจะมาแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ ความจริงมันจะปรากฏมาแบบนั้นอยู่แล้วอยู่แล้วเมื่อเราเชื่อแบบไหน เราก็จะได้แบบนั้นนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ดังนั้นทำงานด้วยความสุขนะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยความสุขเช่นเดียวกันนะคะ มีความสุขเบิกบาน เพราะความสุขคือ key สำคัญของสู่ความสำเร็จนะคะ ทุกคนจ๋าดังนั้นเบิกบานทะยานฟ้าไปด้วยกันกับเคล็ดลับสมองเงินล้านล้าน ยี่สิบเก้า วันนี้นะคะ ไปด้วยกันง่ายๆ สบายๆนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว